กินดี นี่กระเทียมสับ เห็ด เต้าหู้ไข่ คะน้า ใบคะน้า ข้างล่างนู้น หมูหมัก อันนี้คือ นี่ ซื้อราดหน้ามา ผักมันต้องน้อยแน่เลย ราดหน้าหมูนุ่ม เราก็จะ ผัด ผักเพิ่ม เติมผักเพิ่ม เติมเครื่อง เติมเครื่อง เอาละนะ เริ่มเลย น้ำมันหน่อย ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะ ไม่ได้เขียมนะ แต่ใส่เยอะไม่ดี ก็เท่ากับเรากินน้ำมันเยอะเข้าไปอีก แค่นี้พอแล้ว เจียว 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 แล้วก็ เหลือง ได้แล้ว อืม หมู หมูหมักนะ หมูหมักซีอิ๊วไว้ ใส่เป็นหมูสับ ให้พอดีพอดี อันนี้คือก้านคะน้าใส่ไว้ก่อน อืม แค่นี้ก็หอมหมูแล้ว ใส่กระเต้าหู้ไข่ไว้ ก็เลยยากหน่อย อืม เน้นเครื่องเยอะๆ อร่อย อร่อย โอ้เสียดาย <laughs> เสียดาย เอา เอาเข้าไป เอาแล้ว มันเป็นมือไม้อ่อนแล้ว อืม เอาให้คะน้านิ่ม เอาให้คะน้านิ่มๆ ใส่ใบที่เหลือ ผัดให้โดนไฟก่อน จะได้ไม่ ไม่เหม็นเขียว <coughs> ใส่เห็ด ใส่น้ำมันหอย พริกไทย มันก็เติมน้ำ เติมน้ำเยอะหน่อย เราจะเคี่ยวให้นุ่ม เราจะเคี่ยวให้นุ่ม จริงๆใส่แครอทด้วยก็ได้นะ สีสันสวยงาม น่าอร่อย ทำไปด้วยเก็บไปด้วยเหมือนเดิม รอน้ำพอดี ไม่ต้องใส่แป้งเพิ่ม เพราะว่าในราดหน้าของเขาก็มีอยู่แล้ว รอให้ของเรามันสุก เพราะเราเป็นแค่การเติม ผักน้อยเราก็เติมผัก เราไม่ต้องกินรสจัดนะ มันก็พอดีกันน่ะ กับเรา ล้าง ทุกสิ่งทุกอย่าง เดือดแล้ว เดือดแล้วก็ใส่เต้าหู้ อยากกิน อยากกินก็ใส่ ราดหน้านะเนี่ย นี่ ข้างใน ราดหน้า อันนี้มันราดหน้าเซเว่นนะ เดี๋ยว เออคือเรื่องของเรื่องมันรสมันจัดอยู่แล้ว เราแค่ปรุงผักให้เพิ่ม เราก็อยากได้ผักนิ่มๆ อย่างแรกเราต้องแบ่งสมบัติกันก่อน แบ่งสมบัติกันปุ๊บ แล้วก็พานี่ไปอุ่นด้วย อืม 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 แล้วก็พาราดหน้าที่ซื้อมาไปอุ่น ลงไปอุ่นเลย อุ่นกระทะ ที่จริงจะผัดไอตอนใส่เครื่องอ่ะ จะใส่เต้าเจี้ยวก็ได้นะ อันนี้ไม่ใส่แล้ว พอแล้ว เดี๋ยวรสมันจะจัดไป เอาแค่น้ำมันหอยนิดหน่อยก็พอ เพิ่มรสผัก มีหมูชิ้นหมูสับ นี่ เตรียมการก่อน เอาให้ เอาให้ร้อน เอาให้เดือด อืม อือฮึ เอาให้เดือดนะ ไม่งั้นเส้นมันจะแข็ง ถ้าถ้าร้อนถ้าร้อนกรุ่น เท่ากันหมดอะเส้นมันก็จะนิ่มๆหน่อย นี่เราใส่เห็ดใส่ผักอ๋อเยอะขึ้นแล้วนะ เมื่อกี้ก็ก็มีคะน้านะ แต่ว่ามันยังน้อย ชอบผักเยอะๆ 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 อร่อยชอบ เป็นแป้ง อืม เส้นก็นิ่มแล้ว ถ้าเราถ้าถ้าเราอยากกินเผ็ดกินเปรี้ยวเราก็เดี๋ยวก็เติมเครื่องปรุง แต่ส่วนมากจะไม่เติม เอาแค่นี้แหละ ได้แล้ว เรียบร้อย ใส่ชาม นี่ นี่ น่าอร่อย เต็มชามเลย นี่ ได้แล้ว ราดหน้าเพิ่มผัก ใช้ได้นะ ไปเสิร์ฟกัน อร่อยอร่อย อีกส่วนหนึ่ง กลับลงกระทะเหมือนเดิม ดูสิ ขอน้ำเยอะๆหน่อย คลุกคลิกคลุกคลิก ขอน้ำเยอะๆหน่อย อ่า รอให้มันเดือด แล้วก็นี่คืออีกกล่องหนึ่ง เยอะนะ <laughs> เยอะนะ รอให้มันเดือดหน่อย รอให้มันเดือดรอให้มันเดือด อยากใส่ไข่อ่ะอยากกินไข่ด้วย เดี๋ยวรอดู ว่าจะใส่ไข่ลงไปฟองหนึ่งอ่ะจะเป็นยังไง อืม เรียบร้อยไข่ เราไม่อยากให้มันแข็ง เรารอแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ตี เดือดแล้ว เดือดก็ใส่ตัวนี้เลย นี่ กินตอนเช้าดี เพราะว่ามันจะได้มันเป็นแป้ง เส้นก็เป็นแป้ง น้ำก็เป็นแป้ง มันจะได้เผาผลาญ อย่างนี้ส่วนมากตอนเขาจะขายตอนเย็นกัน หาอร่อยอร่อยยากนะตอนเนี้ย อ่า เอาให้เดือด เอาให้เดือด เดือดช้าจังเลย <laughs> ร้อนยิ่งกว่าไฟก็คือฉันนี่แหละ ล้างกล่องเก็บเอาไว้ใส่ของใส่ตู้เย็น หั่นผักหั่นอะไรที่เหลืออะไรอย่างเงี้ย ใส่ตู้เย็น ไม่ต้องเสียดาย เวลาแบบว่า อ่ะ มันนาน มันนานวันใช่ไหม ลืม ทิ้งเลย ทิ้งเลย แต่ล้างให้สะอาดนะ มุมตรงมุมตรงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีล็อกเล็กๆเยอะแยะเนี่ย ไขมันเข้าไปจุกอะ ถ้าเราล้างไม่สะอาดอะ ล้างไอ้น้ำยาล้างจานเสร็จปุ๊บ ถาดอะ มันก็ต้องโดนน้ำเลย มันจะน้ำมันมันจะได้หาย อย่าวางไว้ มันต้องโดนน้ำเลย ไม่งั้นมันไม่หายมัน มันไม่สะอาด อืม เกือบได้แล้ว เกือบได้แล้ว คนอีกที ต้องรอคนอีกที อืม มันก็เร่งไฟให้ปุดเลย เร่งไฟให้ปุด ต้มนานไม่ได้นะ เส้น เส้นเละนะ ใส่ไข่ลงไปเลย นี่ อืม แล้วไข่ฟองหนึ่ง เป็นยังไง จะเป็นยังไง ขอดูไข่ด้วย อ่า ว้าว เข้าท่า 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 เรียบร้อย มาแล้ว เดี๋ยวจะกลายเป็นต้มข้าวเปียกเอา <laughs> นี่ เส้นก็เหนียวนุ่มพอดีเลย ดูซิ ดูซิ นี่ นี่เนื้อไข่ อืม เต้าหู้ จริงๆอะแบ่งได้สองคนเลยนะ <laughs> แต่ก็ไม่จุกอะ อยากกินแบบฉ่ำๆ แต่ปริมาณเนี้ยก็เยอะเกินไปนะ ก็เยอะ อืม เอาไงดี เทเลยดีกว่า เทเลยดีกว่า นี่ อืม อืม นี่ ว้าว เต็มเต็มชามเลย โอ้โหย น้ำ อืม เราชอบน้ำเยอะๆ อร่อย อร่อย ไป กินได้ ราดหน้าเติมผัก ราดราดหน้าพี่เว้นเติมผัก ไปละ กินกัน